หนุ่ม กรรชัยเผยเคยป่วยแพนิคแต่หายเพราะขับรถไปหาผู้หญิง งานนี้อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร แต้ว ณฐพรเล่าอาการป่วยเป็นแพนิคเหมือนคนจมน้ำแต่ข้างนอกดูปกติหนุ่ม กรรชัยเผยเคยเป็นเหมือนกันหนักจนขับรถไม่ได้1 ปีไม่ได้หายป่วยเพราะหมอแต่หายป่วยเพราะขับรถไปหาผู้หญิงคนนั้นคือหลังจากนั้นนักแสดงสาวแต้ว ณฐพรเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีอาการป่วยเป็นโรคแพนิคก็ทำให้หลายคนรู้สึกเป็นห่วงและอยากเข้าใจลักษณะของอาการให้ลึกมากยิ่งขึ้นจนล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2565 เจ้าตัวได้มาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านรายการสามแซ่บที่มีหนุ่ม กรรชัยและแอฟ ทักษอรเป็นพิธีกรโดยแต้วเล่าว่าตอนที่เกิดใหม่ๆต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วทำให้แต้วเข้าใจว่านี่คืออาการแพนิคอาการจะรู้สึกเหมือนคนจมน้ำแต่ข้างนอกดูเหมือนปกติก่อนที่หนุ่มจะพูดอาการของตัวเองเทียบกับแต้วว่าอยู่ดีๆตัวจะชาวูบตั้งแต่ขามาจนถึงหัวรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกแล้วคิดไปว่าจะตายไหมหัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกเต็มตัวและอยู่ไม่ติดที่ส่วนอาการตอนนี้แต้วไม่เป็นเลยเพราะออกกำลังกายช่วยได้เยอะมากมันปรับเรื่องอารมณ์ซึ่งแต้วก็พยายามลดยาด้วยแต่วันไหนที่รู้สึกเริ่มมาก็กินไว้ก่อนจากนั้นหนุ่มก็เล่าเสริมว่าตัวเองเคยเป็นไม่ออกจากบ้าน1 ปีโดยอาการแรกที่เป็นเกิดขึ้นตอนขับรถแล้วก็ตัวชาวูบขึ้นมาที่หัวใจสั่นแรงจนต้องจอดรถหาคนช่วยให้พาไปหาหมอจากนั้นหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรตอนนั้นมันไม่มีคำว่าแพนิคมันเป็นอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันสุดท้ายกลายเป็นว่าหนุ่มขับรถไม่ได้เพราะจะมีอาการแบบนี้อยู่ปีนึงแต่ไม่กินยาเลยส่วนที่หายก็เพราะตัวเองอยู่ในบ้านมาปีนึงแล้วรู้สึกว่าทนไม่ไหวจึงไปหาคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งคุณหมอก็ให้ยามาแผงหนึ่งแล้วบอกว่าคุณกลับไปคุณกินนะอีกปีหนึ่งคุณจะออกจากบ้านได้ตอนนั้นออกจากโรงพยาบาลหนุ่มก็เอายาโยนทิ้งถังขยะเลยแล้วก็ให้คนขับรถกลับบ้านไปส่วนตัวเองก็ขับรถไปหาผู้หญิงหลังได้ยินประโยคนี้ทั้งแต้วและแอฟถึงกับทำหน้าอึ้งก่อนจะถามว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร หนุ่ม กรรชัยเนี่ยบอกว่าตอบไม่ได้ จนแต้วเนี่ยแอบยิ้มกรุ้มกริ่มแถมมองบน หนุ่ม กรรชัยเล่าต่อว่าตนไปหาหมอเพราะต้องการจะออกจากบ้านวันนี้ ไม่ใช่กินยาอีกปีนึง ตนอยู่ในบ้าน2 ปีไม่ได้ ก็เลยไม่เอาแล้ว ลองดูจะตายก็ตาย ก็ขับรถไปเลย แม้ใจจะรู้สึกสั่นหวิว พร้อมบอกว่าไม่มีใครตายเพราะเป็นแพนิค ก็เอาไปสอนคนในวงการหลายๆคนที่เป็นแล้วมาปรึกษา แต้ว ณฐพรเนี่ยเผยอีกว่าอาการแพนิคมันกลับมาได้ ยิ่งถ้ามีตัวกระตุ้นอย่างเช่น นอนไม่พอ หรืออะไรทั้งหลายที่ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว นอกจากนี้แต้วยังได้ให้คำแนะนำสำหรับคนที่เป็นด้วย ถ้ายิ่งไปบอกตัวเองว่าฉันต้องไม่เป็น มันจะยิ่งแย่ลง การหาคุณหมอเป็นเรื่องปกติมาก ทุกคนเป็นกันได้ ยิ่งสังคมมันทำให้เครียดมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดในโซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆ พร้อมให้กำลังใจทุกคนสู้ๆ เป็นยังไงกันนะคะคุณผู้ชมอ่านแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากรู้เลยทีเดียวว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือใคร ที่พี่หนุ่ม กรรชัยเนี่ยถึงกับขับรถไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นใคร ไม่ใช่แค่แต้วและแอฟอึ้งและอยากรู้ มาดามเนี่ยก็อยากรู้เช่นกันค่ะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือใครที่หนุ่ม กรรชัยเนี่ยขับรถไปหา แล้วหายจากการป่วยแพนิคทันที